มาว่ากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายคนคงรอคอยอยากจะให้มีแต่ตอนนี้ก็ต้องตั้งความหวังกันก็คือรถไฟที่จะมีความเร็วเพิ่มมากขึ้น ขณะนี้อย่างที่ทราบกันนะครับว่าด้านหนึ่งก็คือ เอ็ม โอ ยู กับจีนเพื่อจะมีรถไฟความเร็วกึ่งความเร็วกึ่ง
ความเร็วปานกลาง
ความเร็วปานกลางก็แล้วกันหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
หนองคายแก่งคอย หนองคายโคราชแก่งคอยแล้วก็กรุงเทพแก่งคอยแล้วก็แก่งคอยมาบตาพุดระยอง เอ็ม โอ ยู กับจีน ตอนนี้ติดปัญหากันเรื่องจีนเสนอเรื่องดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ กับเงื่อนไขซึ่งนอกจากจีนจะเป็นผู้กำหนดเส้นทางอย่างที่เราทราบกัน จีนยังจะขอออกแบบก่อสร้างและดำเนินการด้วยเนี่ยนะฮะ ขณะที่ก่อนหน้านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไปที่ญี่ปุ่น ก็คงมีการพูดคุยเพื่อให้เข้ามาร่วมกันในการพัฒนาระบบราง ในประเทศไทยญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความหวังอยู่
ค่ะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ในการประชุม บี โอ ไอ นะครับ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ดูเหมือนจะหยิบยกประเด็นนี้เข้ามาพูดคุยกัน โดยพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้บอกนะครับว่าการประชุม บี โอ ไอ นั้นที่ประชุมยังพูดกันถึงเรื่องรถไฟ ซึ่งได้อธิบายว่ารถไทยจะมีรถไฟทางคู่ขนาดรางหนึ่งเมตร ซึ่งต้องมีการเพิ่มเส้นทางในประเทศในส่วนของการสัญจรไปมาการขนส่งสินค้าให้มากขึ้น ความทันสมัยของตู้โดยสารซึ่งจะอยู่อยู่ในแผนงานที่ต้องเริ่มในปีนี้ปีห้าแปด ระยะแรกคืออาจจะทำได้ประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตร ระยะต่อไปรัฐบาลหน้ารัฐบาลไหนมาก็ทำไป ถ้ามีแผนที่ดีกว่าก็ไปเปลี่ยนเอาเองวันนี้วางไว้แค่นี้อันนี้หมายถึงรถไฟรางขนาดมาตรฐาน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นรางคู่ แต่ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าได้หารือกันว่าจะสามารถทดลองให้เกิด รถไฟความเร็วสูง สักช่วงเวลาหนึ่งได้ไหมสำหรับการท่องเที่ยวในพื้นที่
ยกตัวอย่างเช่นจุดท่องเที่ยวพัทยาหัวหินนะคะให้เป็นไปในลักษณะของการร่วมลงทุนนายกประยุทธ์บอกว่าผมกำลังประชาสัมพันธ์ภาคเอกชนของไทยที่รวยเยอะๆให้มาร่วมลงทุนในกิจการของรัฐจากที่ไปดูที่ญี่ปุ่นมาท่านบอกว่าระยะทางของญี่ปุ่นเขาประมาณเจ็ดร้อยกว่ากิโลใช้งบประมาณสี่แสนล้านบาทแต่ว่าเราเนี่ยมีที่ดินอยู่แล้วถ้าเศรษฐีไทยมาร่วมลงทุนและต่างประเทศมาร่วมหุ้นบ้างน่าจะดี
เพราะฉะนั้น อยากจะให้มีการร่วมดำเนินการให้เร็วที่สุดและในการทำเส้นทางเนี่ยก็ได้บอกไปว่าถ้าจะทำโดยมองเศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่ได้
คือไทยต้องได้ประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้องพิจารณาในเรื่องการดูแลคนจนและผู้ที่มีรายได้น้อยให้สามารถมีการค้าขายได้ตามเส้นทางเหล่านั้นโดยคิดว่าไทยเนี่ยมีโอกาสสูงในการสร้างรถไฟความเร็วสูงเพราะว่าเส้นทางของเราเนี่ยมีเยอะแยะใช้คู่ขนานไปกับเส้นทางเดิมก็ได้แต่ถ้าไม่พอต้องเวนคืนที่ดินมาทำเส้นทางเนี่ยทุนมันก็จะไม่มีนะคะ
ฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูนะฮะ
เราวาดวางแผนงานไว้วางงบวางไว้ว่าจะเป็นเช่นนี้งบประมาณคร่าวๆเป็นอย่างนี้แต่ ก็ใช้เงินที่มีอยู่ทำตรงนี้ทีละช่วงทีละช่วงไงถ้าอยากจะมีเร็วก็อย่างที่ว่าเอาร่วมลงทุนกันมานะวันนี้ก็บอกไปแล้วเชิญชวนนะเอกชน นะถ้าเรามีสามารถจะรวมหุ้นกันมาเป็น infra fund ได้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือจะเส้นรถไฟ วันหน้าก็ต้องต้องเอาซอสหมดอะผมเห็นต่างประเทศเนี่ยเขาเขาบริหารโดยภาคเอกชนข้างล่างเนี่ยเยอะกระทรวงเนี่ยเขาอยู่ข้างบนแล้วก็มีเอกชนอยู่ข้างล่าง นะเพราะฉะนั้นวันนี้เรายังบริหารด้วยราชการลงทุนราชการยังไงก็สู้เขาไม่ได้ไม่ทันเนี่ยผมเปิดแนวคิดใหม่ไปแล้ว
หมายความว่าถ้าเกิดว่าต่างประเทศสนใจที่จะมาร่วมลงทุนเราเนี่ยเราสามารถเปิดได้เลยใช่ไหมนายกครับตอนนี้
ก็ได้ไง หมายความว่าไง
หมายถึงว่ารถไฟความเร็วสูง
ก็ถ้ามีไงมีมันก็เปิดได้สิ แม้กระทั่งไอ้ทั้งหมดนั่นน่ะไอ้ยาวทั้งหมดสามล้านล้านถ้าใครเข้าร่วมลงทุนแล้วเรารับได้นะมันก็เกิดได้หมดอ่ะ สำคัญว่า หนึ่งเขาเชื่อมั่นเราไหมบ้านเมืองเรามีเสถียรภาพไหมถ้าบ้านเมืองไม่มีเสถียรภาพรัฐบาลยังกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กอยู่ ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เขาก็ไม่ลงทุนด้วย
นั่นแหละครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจักรมณฑ์ ผาสุกวนิชนะครับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมบอกนะครับว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการถึงแนวทางการลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทย ว่า ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูแนวทางในการเปิดรับข้อเสนอการลงทุนของเอกชนที่ต้องการเข้ามาลงทุนโครงการ จะเป็นการก่อสร้างรางหรือการระบบการเดินรถ โดยรัฐบาลจะเป็นฝ่ายพิจารณาโครงการ อาจจะเป็นข้อเสนอสร้างรถไฟความเร็วสูงเส้นทางสั้นๆก่อนก็ได้เช่นกรุงเทพพิษณุโลก
หรือไม่ก็กรุงเทพโคราชถ้าสร้างแล้วเกิดผลดีก็ค่อยพัฒนาเส้นทางต่อไปค่ะ
ขณะที่คุณจักรมณฑ์รัฐมนตรีอุตสาหกรรมบอกนะครับว่าตนมองว่าเส้นทางกรุงเทพพัทยามีความเป็นไปได้มากที่สุด
เพราะว่าพัทยามีการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูงเส้นทางนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็เคยเสนอให้รัฐบาลลงทุนมาแล้วนะคะเพราะว่าจะเป็นเส้นทางที่ผ่านทั้งท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็จังหวัดชลบุรีซึ่งถือว่ามีความสำคัญทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่ด้วย
เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับนอกจากการเชิญชวนต่างชาติให้มาศึกษาและก็ลงทุน พัฒนาระบบรางโดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงซึ่งจะอำนวยประโยชน์หนึ่งก็คือการเดินทาง สองก็คือการขนส่งสินค้าและสามก็คือการพัฒนาพื้นที่เพราะเส้นทางรถไฟความเร็วสูงผ่านไปที่ไหน พื้นที่ตรงนั้นก็จะมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
เรื่องของชุมชน และก็รวมถึงการเปิดโอกาสให้กับประชาชนในชนบทต่างๆนะครับถ้าเส้นทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงไปถึง เพราะฉะนั้นโมเดลที่พูดจากันก่อนหน้านี้ก็คือการดึงเข้ามาลงทุน ทั้งจีนญี่ปุ่น ขณะนี้เรากำลังพูดถึงนายกรัฐมนตรีที่คิดว่าถ้าเอกชนไทยสนใจเชิญชวน ผมกับน้องไบรท์ถือโอกาสเชิญชวนต่อไปด้วยเพราะอยากจะนั่งอยู่เหมือนกันเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ อยากให้เกิดเร็วๆนะคะ